มาเดินตลาดครับมาเดินตลาดอ่ะ วันเสาร์ วันนี้มาซื้อปลาครับซื้อปลา พวกค้าปลา
ตอนนี้โลเท่าไหร่ดิ เจ็ดสิบ ฮะ เจ็ดสิบ
ปลาดุกย่างครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ นี่ปลาหลดย่างครับปลาหลดย่างครับ วันนี้ตัวใหญ่กว่าวันนั้นนะฮะ ปลาหลดปลาหลด เดี๋ยวไปซื้อเอง หาเลือกซื้อผักฮะ ให้ให้พี่เขาใส่ถุงให้หน่อยวะ
ใส่ไหมคะ
ใช่ ก็เธอเป็นคนเก็บไว้ไม่ใช่เหรอ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม